เราพยายามที่จะมองหาช่องทางที่จะประหยัดค่าใช้จ่าย เรามีค่าใช้จ่ายเป็นค่าไฟฟ้าประมาณ สามหมื่น กว่าบาทถึง สี่หมื่น บาท ติดตั้งโซลาร์เซลล์ลดงบประมาณตรงนี้ลงไปได้เดือนละไม่ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีการปรับตัวเองเพื่อที่จะต้อนรับกับสถานการณ์ปัญหาทางเศรษฐกิจเนี่ยก็คือเราพยายามที่จะมองหาช่องทางที่จะประหยัดค่าใช้จ่ายในการดำเนินการนะคะซึ่งปกติตอนนี้เนี่ยเรามีค่าใช้จ่ายในการดำเนินการบริหารจัดการเนี่ยเป็นค่าไฟฟ้าประมาณ สามหมื่น กว่าบาทถึง สี่หมื่น บาท แต่ว่าเราเคยมีผู้ที่แจ้งความจำนงว่าจะมาช่วยเราดูแลด้านนี้โดยการติดตั้งโซลาร์เซลล์ให้กับเรานะคะแล้วก็มันจะสามารถลดงบประมาณตรงนี้ลงไปได้เดือนละไม่ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งภายใน สี่ถึงห้า ปีนี้เราก็จะคืนทุนนะคะซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยผู้ที่เข้ามาแสดงความประสงค์นั้นน่ะก็คือกลุ่มโรงแรมนะคะแล้วก็พอเจอสถานการณ์โควิดเนี่ยโครงการนั้นก็เลยยังค้างอยู่นะคะแล้วก็เขาก็ประสบปัญหาเช่นเดียวกับเราก็หายเงียบกันไปแต่ว่าเราก็เลยพยายามที่จะนำโครงการนี้กลับคืนขึ้นมาเพื่อที่ว่าจะได้เป็นการปรับตัวแล้วก็เป็นการลดค่าใช้จ่ายของการบริหารจัดการในหมู่บ้านด้วยนะคะงบประมาณด้านโซลาร์เซลล์ที่วางเอาไว้เมื่อตอนตั้งแต่สมัยนั้นเนี่ยก็คือประมาณ ห้าแสน บาทค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยหมายถึงว่าทั้งค่าแรงและค่าของรวมกันพร้อมนะคะเนื่องจากว่าค่อนข้างจะไฮเทคก็เป็นอะไรที่เราไม่สามารถจะบริหารจัดการเองได้ก็เรียนเชิญทุกท่านนะคะจะมาช่วยเราลดค่าใช้จ่ายในการบริหารจัดการโดยการ สนับสนุนในด้านของงบของการจัดทำโซลาร์เซลล์ทางหมู่บ้านก็ยินดีน้อมรับทุกประการค่ะ